Even when you feel low, you can still go. Even when
ศึกฟุตบอล REVO THAI LEAGUE ครับนัดที่ 5 เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดครับ ไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านศิวรักษ์เทศสูงเนินครับกองหลัง 4 คนนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับ เรบินสุราก้าพรรษาเหมวิบูลย์ศาสลักษ์ไหประโคนครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นทางด้านโกลันเคาสิทธิ์ครับคู่กับธีรทรบุญมาทันครับตัวรุก 3 คนสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดแฟรงค์คาสตายาด้านะครับส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านโจทานโบลินกี้ส่วนทีมเยือนครับเมืองทองยูไนเต็ดมาในแผน 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นสมพรยศครับกองหลัง 4 คนสุพรปีนะกาตาโพครับลูคาโทชาเจสเปอร์นีโฮมครับวัฒนากรสละครนะครับกองกลาง 4 คนครับซาดอมีไซเยฟพิชาทราวีระเทพป้อมพันธ์ครับเอริกโจฮาน่าโอบองดี้และหน้าคู่เป็นทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนคู่กับเฮนรี่อานิเยครับ จังหวะแรกเป็นของทีมเยือนครับเมืองทองโจนาโอมงดี้ครับจ่ายให้ซาดอในกรอบโทษลูกนี้ได้ซัดด้วยซ้ายติดเซฟศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ จังหวะของเอาธีราทรโดนฉกเลยครับเป็นทางด้านวีระเทพออกทางด้านขวาเฮนรี่อนิเยไหลมาลูกนี้ก็โอ้ยสุดเหยียดไปหน่อยครับของซาดอมีไซเยฟ นี่ครับวีระเทพทำได้ดีเลยครับจังหวะนี้ฉกบอลตัดหน้าธีราทรครับ ไหลให้เฮนรี่นเยทางด้านขวาครับ ซาดอนี่ขอบอลแล้วนะครับแต่ว่าจ่ายแรงไปหน่อยครับมันสุดเหยียดไปหน่อยครับ ศศลักษณ์ครับตั้งป้อมเปิดด้วยซ้ายหยอดมาได้มงลูกนี้ก็ตรงตัวสมพรยศครับโอ้โกลันเข้าสิทธิ์ครับ ได้มงในกรอบเขตโทษครับ โจฮาน่าตั้งป้อมกดด้วยซ้ายติดบล็อกเรบินซูลากาได้เตะมุมครับเมืองทอง จังหวะเตะมุมของวีระเทพเปิดโค้งเข้ามาได้มงก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้ของ อดิศักดิ์ไกรสอนครับ ธีรทรครับจ่ายทะลุมาสวยเลยเลยครับสุพนัทในกรอบโทษคัตแบ็กย้อนมาลูกนี้ได้ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่ครับขึ้นมาสวยครับสุพนัทแล้วจ่ายคัตแบ็กมาโดนไม่ดีครับสุภชัย แฟรงค์ทางด้านซ้ายครับแฟรงค์คาเซด้าจี้แล้วครับจี้แล้วเลี้ยงหักเข้าในแล้วยิงเลยลูกนี้ก็ตรงตัวสมพรยศครับ วะเตะมุมครับธีรทรหยอดไปเสาสองลูกนี้ทุ่มมาได้ครับแล้วได้ยิงซ้ำไม่ตรงกรอบครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับโอ้ เมืองทองครับจ่ายทะลุขึ้นหน้ามาให้อานิเยครับฝั่งซ้ายตวัดเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วมีวิ่งอ้อมซาดอ ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้1-0ครับจากซาดอมีซาเยฟ โอ้โหครับจังหวะเข้าทำลูกนี้ของทางด้านเมืองทองครับ โอ้เป็นประตูขึ้นนำครับ นี่ครับเฮนรี่เนเยครับตวัดเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษแล้วมีอดิศักดิ์ไกรสอนครับวิ่งหลอกแล้วซาดอครับล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงเลยหมดสิทธิ์ครับ ศิรักษ์เทศสูงเนินครับ
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never
แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับเมืองทองนำ1-0นะครับจากซาดอมีซาเยฟครับครึ่งหลังมาแล้วครับเมืองทองทางด้านขวาครับเก็บบอลได้ไหลขึ้นมาให้สุพรได้คลอสเข้าไปในกรอบเขตโทษชาร์จไม่ถึงแล้วเสาสองได้ยิงติดเซฟผู้รักษาประตูแล้วเตะทิ้งเลยครับโอ้ โอกาสแรกของครึ่งหลังครับสุพรปีนกาตโพครับ แบ็คขวาได้คลอสเข้าไปเสาแรกนี่ชาร์จไม่ถึงครับเฮนรี่เนเยแล้วเสาสองมาจังหวะนี้ได้จิ้มติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห จังหวะของบุรีรัมย์บ้างครับฝั่งซ้ายแฟรงค์จังหวะนี้โดนฉกได้แต่สสลักครับหยอดเข้าไปได้มงไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โจทานโบลินกี้ครับ ได้บุกต่อเนื่องครับบุรีรัมย์แฟรงค์ แล้วดีดไซก้อยไปเสาสองได้มงก็ตรงตัวสมพรยศครับโอ้โห นี่ครับแฟรงค์คัสไซด้าครับ ได้เปิดดีดไซก้อยไปเสาสองแล้วสุภชัยใจเด็ดครับเอาชนะวัฒนากรได้มงแต่ว่ายังตรงตัวสมพรยศครับ จังหวะนี้ครับธีรทรวางยาวขึ้นนะมาลูกนี้เอาบอลเลยมาเข้าทางวัฒนากรเอาออกมาวืดแล้วสุภานัทโอ้โห ลูกนี้ครับตีเสมอเป็น1-1ครับ จากสุพนัทเหมือนตาครับนี่วางบอลยาวจากด้านธีรทรนะครับ บอลตกพื้นเข้าทางแล้วนี่วัฒนากรถึงก่อนนะครับแล้วจิ้มบอลกลายเป็นแตะบอลหลบ สมพรยศให้ทางด้านสุพนัทได้กระดกเข้าไปเป็น1-1ครับ เมืองทองขึ้นมาบ้างครับซาดอมิซาเยฟครับซาดอจ่ายมาขวาสุดให้อดิศักดิ์ล็อกเข้าซ้ายแล้วได้ยิงติดบล็อกธีรทรแล้วบอลก็ออกหลังไปเลยครับโอ้ มุมครับวีรเทพเปิดโค้งมาเสาแรกมงเซลได้แล้วได้ยิงก็ข้ามคานอีกครับโอ้โหเฮนรี่เนเย ช่วยกันแย่งได้ดีครับอิลฟานออกมาซ้ายสุพนัทแล้วได้จะยิงยัดเสาแรกเลยไม่ตรงกรอบครับสุพนัท ธีรทรเปิดเตะมุมเข้ามาแล้วสมพรยศทุมาได้ครับแล้วบอลไม่ไปไหนแล้วพันษาตวัดยิงติดบล็อกอีกครับ เลยครับออกมาซ้ายสุดครับ ธีรทร จะทำชิ่งธีรทรแล้วครับธีรทรหลุดเข้าไปในกรอบโทษธีรทรเปิดไปเสาสองเข้าไม่ถึงครับยังได้อยู่ครับนฤบดินทร์ย้อนมาแล้วไม่ได้ยิงอีกเหมือนกัน แล้วทางด้านขวานฤบดินทร์เปิดเข้ามาลูกนี้ก็หม่งเซลได้แล้วเป็นทางด้านแฟรงค์คาซาเยด้ายิงติดเซฟเข้าทางสุภชัยยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ จ่อครับสุภชัยใจเด็ดครับ โอ้โหครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับจังหวะนี้ นี่ครับจังหวะยิงของแฟรงค์คาสเยด้านะครับแล้วทางด้านสุภชัยกับทางด้านโจทานโบลินกี้นะครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับลูกนี้ก็เลยไม่ได้ประตูครับ ฟรีคิกของแฟรงค์โอ้ ชนเสาเต็มๆเลยครับลูกนี้ โอ้ ต้องชมสมพรยศเลยครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมครับเสมอกันไป1-1ครับ โอ้สุดมันเลยครับบิ๊กแมตช์ครับ
Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you